บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ชอบหมา เออ ตะกายเข้า ตะกายเข้า ยังไม่ได้บิณฑบาตจะมาลื้อหาอะไร เออ เอา เอาที่สบายใจ นั่น ไล่ไก่ซะงั้น เออ เอา ฟาสต์แอนด์ฟิวเรียส เออ ไล่เอาไป ไล่เอาไป เอา เอาเข้า เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา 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 ไปเลยนะ ไปรอข้างหน้านู่นเลย ไป เออ เอา ไปไล่ไก่ตัวผู้ เดี๋ยวมันก็กระโดดเตะตาแตก เออ ให้พวกมันลุมเหรอ หืม เงาอันนี้คือการดริฟท์โชว์นะครับ ขับรถไปคู่กัน เอาเข้าไป เรียกพวกมาเลย เรียกพวกมา เรียกพวกมา โอ้ มีโดดใส่ด้วยเว้ย ยอด หมากังฟูวะ เฮ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย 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 เออ เออ ไปนู่น ไปนู่น อย่าเข้ามาใกล้ เออ ไปเคลียร์เส้นทางให้หน่อย เดี๋ยวดิ ทางออกมีใครอยู่ไหม รู้สึกว่าจะไปเจอแก๊งสามแยกนะครับ นี่ หมาวัดเราไม่ยอมอยู่แล้ว บุกเข้าไปนะครับ แก๊ง แก๊งสามแยกนะครับ นี่ นี่ของเรา แก๊งหมาวัด นี่เข้าไปเคลียร์นะครับ เข้าไปเคลียร์ เคลียร์เลย เคลียร์มัน เคลียร์มัน ต่อไปประกาศสักดา เอา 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 เฮ้ย พอ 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 เฮ้ย แหม่ม กัดกันยังหมา อะไรมันพันขาวะเอาไอ้นี่นี่เองเออเอาเข้าไปแน่มันมาอีกแล้วมันอืมก็บอกว่ายังไม่ได้ไปบิณฑบาตจะมาคุยหาอะไรเออเออเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวบิณฑบาตก่อน รอนี่แหละไม่ต้องตามมา กับข้าวก็ไม่ไปช่วยถือ จะมาอ้อนหาอะไร พอเลยนะ ลงไป เฮ้ยไอ้แก๊งสามแยกยังอยู่เว้ย ไล่มันไป ไล่มันไปให้มันรู้ว่านี่เขตใคร เออไล่ไปไล่ไป ชู เอาไปพ้นนี่ นี่มันอาณาเขตหมาวัดห้ามเข้ามาใกล้ อ่า ไปบิณฑบาตก่อนรอนี่แหละ เดี๋ยวมา